แพทย์แผนไทยประยุกต์ต้องเรียนอะไรบ้างล่ะ นี่นะคะที่เห็นเป็นคลังสมบัตินะคะ คลังความรู้ตลอด แต่จะบอกว่าอันนี้นะคะ ยังไม่หมดนะคะ จริงๆอ่ะมีเยอะกว่านี้อีก เพราะว่าบางอย่างก็เป็นไฟล์ออนไลน์นะคะ อ๋อ ขอบอกก่อนว่าตอนเรียนอ่ะหมออุ้มไม่มี iPad นะคะ เพราะว่าไม่มีเงินซื้อเหมือนเพื่อนคนอื่นนะคะ ก็เลยต้องปริ้นนะคะ เอกสารออกมาเพื่อเรียนแบบนี้แหละค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเนื้อหาบางส่วนนะคะ จะบอกว่าไม่สามารถที่จะ ไม่ได้หมดจริงๆค่ะ เพราะว่าบางอย่างนะคะ ก็เป็นเรื่องของสิทธิผู้ป่วยเนาะ มันก็จะมีหน้าของผู้ป่วยด้วยนะคะ เรียนหมดเลยนะคะ ทั้งเรื่องเฉพาะทางในเด็กนะคะ หลักโภชนาการ อนาโตมี การทำงานของร่างกาย รวมถึงยาแผนปัจจุบันนะคะ เราก็เรียนเพื่อให้ทราบกลไกว่าเราจ่ายยาสมุนไพรแต่ละตัวนะคะ ยาตัวนั้นเนี่ยจะไปออกฤทธิ์ยังไงกับร่างกาย แล้วจะส่งผลยังไงกับยาแผนปัจจุบันหรือเปล่านะคะ เราเรียนเยอะ แต่ว่าหมอก็ไม่สามารถที่จะอธิบายให้หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆค่ะ